เราทำแบบนี้ไว้กินนานๆได้นะคะ ไม่ต้องกลัวเสียนะคะ
ไม่เหมาะที่วิธีทำ
<laughs>
<laughs> น่าสนใจมากครับคุณผู้ชม
ค่ะ นี่
ไม่
นี่นะคะ
เมนูหลังตรุษจีนของเราครับ
ค่ะ
ไก่ต้มคั่วเกลือ
ค่ะ ใช่ค่ะ เรากินแบบต้มเบื่อแล้วเราก็เอามาคั่วแบบนี้นะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม เจอกันตอนสายๆนะครับโอ้โหยังไม่มีใครตื่นเลยครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะวันนี้
นี่ขนาดสายแล้วนะ
<laughs> ค่ะ
อันนี้เรามีไก่ไหว้เจ้าเหลือใช่ไหมแม่
ค่ะเหลืออยู่นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาทำไว้ เราทำแบบนี้ไว้กินนานๆได้นะคะ ไม่ต้องกลัวเสียนะคะ
อืมแล้วอันนี้คือไก่ต้มใช่ไหมแม่
นี่นะคะ ใช่ค่ะ ไก่ต้มนี่เราไหว้แล้วเราเหลือนะคะ
อ๋อครับ
นี่นะคะ ยายจะมาทำวิธีเอาเก็บไว้กินนานๆนะคะ เผื่อเราไม่อยากกินไก่ต้มแล้วนะคะ เราจะมาทำไก่คั่วเกลือกันเลยนะคะ
อ๋อ
นี่นะคะ คั่วเค็มไว้กินนานๆนะคะ
อ๋อก็คือไก่ต้มคั่วเกลือ
ค่ะ นี่นะคะ
อื้อหือ
นี่นะคะเครื่องปรุงของเราก็จะมีน้ำมัน
มีอะไรมั่งครับ
น้ำมันพืชสองช้อนโต๊ะนะคะ เป็นน้ำมันหมูก็ได้นะคะ นี่เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ
อ่าเกลือครับ
พริกไทยหนึ่งช้อนชาค่ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จะมีกระเทียมนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะแล้วจะมีน้ำเปล่านิดหน่อยนะคะ
อืม อ๋อครับ
อ่า
อ๋อเครื่องปรุงไม่เยอะ
มาค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีไก่ของยายนะคะ
โอ้โห
ตัวหนึ่งนะคะ อันนี้
อันนี้แม่ต้มไว้นะครับ
ค่ะ ต้มไหว้ไว้แล้วนะคะ
ไหว้เจ้านะครับ
ค่ะ แต่เช้าเลยลูกยังไม่ตื่นนะคะ
<laughs>
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมกันก่อนนะคะ ผสมเครื่องปรุงกันก่อนเลยนะคะเดี๋ยวเรา
อ๋อ ผสมในนี้ก่อน
ค่ะ เดี๋ยวเราจะเค้า เค้าไก่ก่อนแล้วเราก็จะเอาไปคั่ว มันจะได้เข้ารสเข้าเนื้อ
อืมน่าสนใจครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ อันนี้เครื่องปรุงค่ะ นี่นะคะ
เหมาะกับเป็นเมนูวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ
ค่ะ นี่นะคะ ยายก็จะใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ
อื้อหือ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราผสมให้ละลายกันเลยนะคะ นี่นะคะ
อืมไม่เหมาะที่วิธีทำ
นี่นะคะ <laughs> มาค่ะ แล้วยายจะเทไก่ใส่เลยนะคะ
<laughs> อ๋อเทไก่ใส่ไปแล้วครับ
นี่ค่ะ เดี๋ยวยายขอใส่ถุงมือเขาหน่อยนะคะ
ไก่ไหว้เจ้านะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ถ้าเราเหลือแล้วเราไว้กินนานๆเลยนะคะ
อืมแล้วเราเข้าพริกไทยดำตรงนี้เลยไหมแม่
เดี๋ยวค่อยเค้าค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราทอดก่อนนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราเค้าอันนี้ก่อนนะคะ
ครับผม
ให้เครื่องปรุงของเราเข้าไก่ให้ดีเลยนะคะ นี่นะคะ
อื้อหือ
นี่ค่ะ นี่ นี่นะคะ
น่าสนใจมากครับคุณผู้ชมบางทีเรากินไก่ต้มเบื่อละ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ยายก็ไหว้นิดหน่อยเองนะคะ ไหว้ ไหว้แค่ตัวสองตัวแค่นั้นแหละค่ะ
<laughs> อืม
ไหว้รถมั่งไหว้
ก็แบ่งให้ลูกให้หลานไป
ค่ะ ก็เลยเหลือแล้วเราก็ เราก็จะมาเอาไว้กินนานๆนะคะ
อืม
<laughs> อ่ะค่ะ ประมาณนี้นะคะ
อ่าครับผม
นี่ค่ะ
เขาเขาหน่อย
ค่ะเขาให้เครื่องปรุงมันเข้ากันนะคะ
อืม มาเราทำอะไรต่อดีแม่
นะคะเดี๋ยวยายจะเปิดแก๊สแล้วนะคะ เปิดแก๊สเลยค่ะนี่ค่ะ
เปิดแก๊สแล้วครับผม
น้ำมันหมูลงไปเลยนะคะ
น้ำมันหมูครับ
ค่ะนี่นะคะ
นี่
เราจะคั่วให้เหลืองๆเลยนะคะกรอบๆค่ะ
อากาศเย็นจนเป็นไข่เลยนะครับ
<laughs> ใครมีน้ำมันพืชก็ใช้น้ำมันพืชได้นะคะ
<laughs> อืมใช่ครับ ใช้ได้หมด
ค่ะใช้ได้หมดค่ะ เราก็ใส่กระเทียมนิดหน่อยนะคะ เพื่อเพื่อความหอมลงไปนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ
เอากระเทียมลงก่อนเลย
ค่ะ แต่ก็ไม่ต้องให้ถึงกับกระเทียมไหม้ก่อนนะคะ กระเทียมเหลืองนะคะ เอาแค่พอดีพอดีแล้วเราก็ คั่วไก่ฝ่ามันจะ สุกนะคะว่าจะเหลืองเดี๋ยวกระเทียมมันจะไหม้นะคะ แค่พอหอมหอมพอ
อืม
นี่นะคะ นี่นะคะ หอมนะคะยายก็จะใส่ไก่ลงไปเลย
อืม
นี่นะคะ
อ๋อไก่ที่เราเข้าไว้ครับ
ค่ะนี่นะคะ นี่
แม่ อันนี้
ทดลองได้วิธีนี้เก็บไว้กินได้หลายวันค่ะ
อืม
ไม่ต้องกลัวเสียไม่ต้องกลัวบูดนะคะ นี่นะคะ
แล้วการทำแบบนี้ แม่คิดเองหรือว่าเอามาจากไหน
แล้วก็เอามาจากคนจีนนะคะ
<laughs> เขาเขามีไก่เหลือด้วยใช่ไหมเมื่อก่อน
ใช่เขามีไก่เพราะเขาไหว้ทีเป็นสิบสิบตัวนะคะ คนจีนอ่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วก็เขาก็เอามาทำประมาณเนี้ย
ใช่เขาก็จะมาคั่วแบบนี้เลยนะคะ
แต่ความจริงมันมีหลายเมนูแน่เลยอะผมว่า
ใช่ค่ะ ใช่
โอ้วันนี้
บางคนเขาก็สับสับไปท่อนๆแล้วก็เอาไปทอดก็ได้นะคะ ชุบแป้งทอดก็ได้ค่ะ
อืม
เพื่อให้ลูกให้หลานกินหลากหลากหลายเมนูนะคะ
นี่ครับคุณผู้ชม
แต่แต่อันนี้ยายจะคั่วให้ลูกกินก่อน
แหมวันนี้เสื้อสวยนะแม่
<laughs> วันนี้เสื้อสีแดงเลยนะคะ
อืมขาวแดงเลยครับ
ค่ะ <laughs>
<laughs> นี่ครับ ไก่ เมนูไก่ไก่ต้มอะไรนะไก่ต้ม
ค่ะไก่ต้มคั่วเกลือ
คั่วเกลือ
ค่ะไก่ต้มคั่วเกลือนะคะ
เมนูหลังตรุษจีนนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวรอให้มันเหลืองๆนิดๆนะคะ
อืมครับผม
นี่นะคะ
อืมกระเทียมเปลี่ยนสีแล้วครับ
ค่ะ นี่นะคะ
โอ้โหวันนี้เมนูง่ายๆนะ
ค่ะ
<laughs> เมนูแบบง่ายๆชิวๆครับ
เมนูไก่ไก่เหลือจากตรุษจีนนะคะ <laughs> เรามาทำกินได้หลากหลายนะคะ
อืม ไก่ต้มคั่วเกลือ
ยายก็จะลดไฟนิดนึง เนี่ยครับ เดี๋ยวรอให้มันเหลืองก่อนนะคะ บางคนเขาก็
ไป
ต้มจับไฉ่ไว้เลยนะคะ ต้มจับไฉ่แล้วก็เลาะเอากระดูกออกแล้วก็เอากระดูกใส่หม้อต้มจับไฉ่ไปอีกนะคะโอ้อร่อยมาก
โอ้ โอ้อย่างนั้นก็ได้
ต้มจับ ได้ต้มจับไฉ่อร่อยมาก เคี่ยวจับไฉ่ด้วยแล้วก็เลาะกระดูกไก่แล้วก็ไปใส่ในหม้อใส่ในหม้อเนี่ยโอ้ยอันนี้มันติดมาได้ไงเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไอ้นี่ที่ขัด
อื้อหือ
นี่นะคะ
เดี๋ยวรอมันเหลือง
ค่ะ เดี๋ยวรอมันเหลืองก่อนนะคะ
ๆมาครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ นี่ไก่ของเราเริ่มเหลืองแล้วนะคะ นี่ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราเอาให้ไก่เหลืองๆเลยนะคะ นี่นะคะ
ขอพลิกด้าน
อีกด้านค่ะ นี่นะคะ
อื้อหือ
นี่ ไก่ของยายเริ่มเหลืองแล้ว หนูอย่าเข้ามาใกล้มากนะคะ เดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่อ่ะ
<laughs>
นี่นะคะ รอให้มันเหลืองๆอีกหน่อยหนึ่งนะคะ นี่นะคะ
ตอนนั้นนี่น้ำมันกระเด็นกระดอนเลยครับคุณผู้ชม
ไก่ ไก่ เออไก่ของเราก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ
อื้อหือ
กินกับน้ำจิ้มก็ได้นะคะ น้ำจิ้มเราตำเองนี่แหละค่ะ เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ พริกกับกระเทียม ปรุงรสนิดหน่อยนะคะ
อ๋อ
นี่อร่อยมากค่ะ ถ้าทำแบบเนี้ย นี่นะคะ
แต่ไก่ไก่มันจะเริ่มไม่ค่อยสวยแล้วเนาะไก่ไก่ต้มไหว้เราอ่ะ
ค่ะเพราะว่าว่าเนื้อใช่ใช่ใช่ เพราะว่ามัน เราต้มแล้วเราเราเอามาคั่วเค็มอย่างนี้
อืม
บางทีมันก็จะเนื้อมันก็จะแตกจากกัน นี่นะคะ
อื้อหือ เดี๋ยวก็น่าจะเสร็จเลยแล้วเนี่ยผมว่า
ค่ะเดี๋ยวก็สุกแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันเหลือง
อุ้ยอุ้ย
<laughs> ระวังกระเด็นใส่หนู เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้เหลืองกว่านี้หน่อย
ครับ มาครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ ไก่ของเราเริ่มเหลืองเริ่มเกรียมแล้วนะคะ นี่นะคะ
อืมนี่ได้หรือยังเนี่ยแม่
เนี่ยจะได้แล้วลูก เดี๋ยวแม่จะเอาแล้วเดี๋ยวมันจะแข็งเกิน
อ๋อครับ
นี่นะคะ อยากจะปิดแก๊สแล้วนะคะ เอาประมาณนี้พอนะคะ
อ่าปิดแก๊สแล้วครับผม
ค่ะ ถ้าใครชอบเหลืองกว่านี้ก็ได้นะคะ นี่นะคะ
อื้อหือ
นี่ค่ะ
เสร็จเลยครับคุณผู้ชมเมนูหลังตรุษจีนของเราครับ
ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ
ไก่ต้มคั่วเกลือ
ค่ะ ใช่ค่ะ เรากินแบบต้มเบื่อแล้วเราก็เอามาคั่วแบบนี้นะคะ จะได้อีกรสชาติหนึ่งค่ะ
<laughs>
นี่นะคะ
อื้อหือ
ถ้าเรากินไม่หมดเราก็เอามาคั่วฝ่าจะกินหมดนะคะ บางทีคั่วจนแข็งเลยค่ะ
<laughs>
<laughs>
โอ้แต่บางบ้านเนี่ยเขาไหว้กันเป็นสิบตัวยี่สิบตัวนะแม่
ใช่ใช่ใช่เขาไหวเยอะแล้วเขาก็ต้องทำแบบนี้เราไว้กินนานๆ
โอ้โห เยอะจริงครับ
ค่ะ นี่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
อืมเนี่ยครับคุณผู้ชม
มาค่ะ ยายจะโรยพริกไทยนิดหน่อยนะคะ เพื่อความหอม
อ๋อพริกไทยโรยทีหลัง
ค่ะ นี่นะคะ
อืมครับ
นี่ค่ะ
อื้อหือเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม
เสร็จ ค่ะนี่นะคะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ไก่ต้มคั่วเกลือกระเทียม พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดเมนูหลังตรุษจีนสูตรของแม่นะครับพร้อมชิมนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ มาค่ะ นี่นะคะ
อื้อหือ ยอดครับ
นี่ค่ะ ยายจะขอชิมแบบนี้ก่อนนะคะ หอมพริกไทย
ชิมเปล่าๆก่อน
อืม อร่อยค่ะ
อืม
อืม
กลืนน้ำลายตาม
จะออกเค็มๆนะคะ เค็มๆมันๆ อร่อยค่ะ
อื้อหือ
อย่าง เงี้ยกินไม่เบื่อนะคะ เวลาเรา เวลาเรากินไก่ต้มแล้วเรา ไม่อยากกินไก่ต้มมันเลี่ยนเราก็กิน เนี่ยยายจะกินแบบน้ำจิ้มหน่อยนะคะ นี่น้ำจิ้มบ้านๆนะคะ
อืมจิ้มซีฟู้ดครับ
ค่ะ นี่นะคะ อร่อยค่ะ กินคู่กับน้ำจิ้มนะคะ จะไม่เลี่ยน
อืม
อร่อยมาก
อืม
มาค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมสีสันหน้าตานะครับ โหเมนูหลังตรุษจีนครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยครับมาครับชิมกันเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ
มาครับคุณผู้ชมลุยกันเลยครับ
เอาเลยหนูลองกิน
ต้องลองต้องลอง
เพราะว่าหนูไม่เคยหรอกอย่างเงี้ย
โอ้ไม่เคยจริงครับ
ค่ะ น่ะที่กรอบๆอ่ะ เอาเลยเนี่ยเนี่ยนั่นเนี่ย
โอ้
ลองชิมเลย
เดี๋ยวลองชิมเปล่าๆก่อนนะครับคุณผู้ชม
อันนั้นหนังมันติดกระทะ <laughs> เกรียมๆหน่อย
อืม
จะออกเค็มๆหอม
อืม ได้อีกรสชาติหนึ่งเนาะ
ๆใช่ใช่ คนละรสชาติเลย
อืม อืมผมรู้แล้วทำไมแม่ว่ากินไม่เบื่อแบบเนี้ยเหมาะ
ใช่
บางทีเรากินไก่ต้มเยอะนะ
มันเลี่ยน ไก่ต้มเยอะแล้วมันเลี่ยน
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ มันก็เข้ากัน
เนาะอร่อย
อืม
อร่อยอีกแบบหนึ่ง
ซ่านในปากเลย
ค่ะ เพราะว่าไก่เราจะออกเค็มนะคะ ออกเค็มๆ เพราะว่าไก่ ไก่ต้มแล้วมาคั่วเกลือแบบนี้มันจะออกเค็มๆนะคะ
อืม
เราจะไม่ ไม่ใส่น้ำตาล ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะ ถ้าท่านผู้ชมชอบหวานก็ใส่ ใส่น้ำตาลนิดนึงใส่
แต่
ใช่
เหมาะตรงที่แม่เอาไปเค้ากันอ่ะ
ใช่ใช่ มันจะเข้าเนื้อ
อืมเหมาะมากเลยครับแค่เอาไปเค้าไม่ได้หมักอะไรเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ เข้าเขาแล้วเราก็ไปทอดแบบนี้เลย
ลองไปทำกันดูนะครับ สูตรนี้นะครับ ใช้ได้เลย
จ้ะง่ายๆ ถ้ากลัวกลัวกระเทียมไหม้ก็ไม่ต้องใส่กระเทียมด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะอันนี้ยายอยากอยาก
ก็ใช้ไฟอ่อน
ใช่ยายอยากให้มันหอมกระเทียมยายก็เลยใส่กระเทียมด้วย แต่ใช้ไฟอ่อนค่อยๆเคี่ยวไป
อืม
แต่จะใช้กระทะอีกแบบหนึ่งนะ กระทะเหล็กนะคะ ต้องใส่น้ำมันเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไก่
อ๋อ มันจะติดใช่ไหม
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราคนอย่างเงี้ยไก่มันจะติดมันจะเละหมดเลยนะคะ มันจะไม่เป็นชิ้นแบบนี้
อืม วันนี้แม่ใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะครับคุณผู้ชมก็เลยออกมาหน้าตาประมาณนี้ได้นะครับ
ต้องค่อยๆทำค่ะ ค่ะค่ะ
งั้นลองไปทำกันดูครับ
ค่ะ
โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ครับคุณผู้ชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ค่ะ คุณค่ะวันนี้ไก่ต้มคั่วเกลือของคุณยายนะคะ แสนอร่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย